สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและตรงนี้เหมือนเดิมขอบคุณสำหรับพักยก 77 นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยจะเป็นการเพลย์ออฟบอลโลก1คู่อีก2คู่จะมาจากยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับดูคู่แรกเราไปดูเพลย์ออฟบอลโลกกันก่อนเวลาตี 1ตรงนะครับจะเล่นกันที่สนามกลางนะครับออสเตรเลียครับวันนี้จะเจอกับทางเปรูครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี 2018 เป็นเปรูเอาชนะ2-0นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับออสเตรเลียชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเอาชนะ UAE มา2-1ครับส่วนทางเปรูฟอร์มดีกว่าครับชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะนิวซีแลนด์มา1-0ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ออสเตรเลียในข้างหลังจะมีทางไคโรนะครับตรงกลางอารอนมอยและหน้าเป้าจะเป็นทางแมทธิวเลกกี้ครับส่วนทางเปรูข้างหลังจะมีทางคาร์ลอสซัมบราโนครับตรงกลางเรนาโตทาเปียโดยหน้าเป้าจะเป็นทางจาลูก้าลาปาตูล่าครับก็ต้องบอกว่าออสเตรเลียกว่าจะมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าแทบตายนะฮะเพราะว่าเกมล่าสุดนี้ก็ต้องมาหวังให้ประตูจากช่วงท้ายเกมแล้วก็ผ่านมาถึงตรงนี้ได้นะครับต้องมาเจอกับเปรูที่เหนือกว่าชัดเจนทั้งคุณภาพทีมแล้วก็ฟอร์มการเล่นแล้วก็นักเตะส่วนใหญ่เล่นในยุโรปทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมาตรฐานสูงกว่าทางออสเตรเลียครับผมมองว่าวันนี้เปรูจะทำได้ด้วยการเอาชนะออสเตรเลีย2-1ครับคู่ที่2เราไปดูยูฟ่าเนชั่นส์ลีกลีก B กลุ่ม 2 กันเวลาตี 1:45นะครับเราจะไปดูไอซ์แลนด์ครับทีมรองจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเจอทางอิสราเอลทีมจ่าฝูงครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน2-2นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับไอซ์แลนด์ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะซานมาริโนมา1-0นะครับส่วนทางอิสราเอลชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะแอลเบเนียมา2-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับไอซ์แลนด์นี่คู่หน้าใช้เป็นทางยอนบอสไตสันนะครับกับทางสเวนอารอนกุดยอนเซนครับส่วนทางอิสราเอลจะเป็นทางลีเอลอาบาดาครับกับทางชอนไวส์มันในแนวรุกนะครับคุณหมอไอซ์แลนด์เสมอมา 2 เกมติดๆนะครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดก็เอาชนะทีมสมันน้อยอย่างซานมาริโนได้แค่ 1-0 ต้องบอกว่าดูไม่ค่อยดีเลยต้องบอกว่าอยู่พวกเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ตกต่ำนะครับกำลังสร้างทีมใหม่ต้องมาเจออิสราเอลที่ฟอร์มการเล่นภาพรวมดีกว่านะครับ2เกมแรกเนี่ยเก็บได้4คะแนนนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังๆอิสราเอลยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วกำลังมั่นใจครับอิสราเอลน่าจะดีพอจะบุกมาเฉือนได้ครับผมว่าอิสราเอลคู่นี้จะบุกมาชนะไอซ์แลนด์ได้1-0ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ลีก A กลุ่ม 1 กันเป็นคู่ใหญ่เลยนะครับในเวลาตี 1:45 ไปดูฝรั่งเศสครับวันนี้ทีมอันดับ 4 นะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโครเอเชียทีมอันดับ 3 ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1ครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับฝรั่งเศสชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเสมอออสเตรียของลาฟลังนิก1-1นะครับส่วนทางโครเอเชียชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดสุดยอดนะครับบุกไปเอาชนะเดนมาร์กได้ถึงบ้าน1-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ฝรั่งเศสเกมรับจะมีทางวิลเลียมซาลิบาครับตรงกลางคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคิริยันเอ็นบัปเป้นะครับส่วนทางโครเอเชียข้างหลังโดมากอยวีด้าครับตรงกลางลูก้าโมดริชโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอันเดรคามาลิชครับ ก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสผลงานแย่มากๆนะครับ3เกมแรกยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงหลังดูเหมือนเดชองเนี่ยหมุนผู้เล่นเละเทะไปหมดเลยนะครับต้องมาเจอโครเอเชียที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ดูจะเอาจริงเอาจังมากกว่าในรายการนี้นะครับและพวกเขาเป็นบอลที่ค่อนข้างจะเคี่ยวอยู่แล้วคู่นี้ผมมองว่าสุดท้ายโครเอเชียจะยันได้ครับจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับเพลย์ออฟฟุตบอลโลกนะครับออสเตรเลียครับจะแพ้กับทางเปรู1-2นะครับคู่ที่2 Nations League ลีก B กลุ่ม2ไอซ์แลนด์ครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางอิสราเอล0-1และคู่สุดท้ายครับที่ลีก A กลุ่ม1ฝรั่งเศสกับโครเอเชียจะจบเสมอกัน1-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราไซด์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ